0-0 เป็นส่ง ดี เปลี่ยนทรง เปลี่ยนทรง ได้แต้ม ออกเปลี่ยนทรง 3-1 เปลี่ยนทรง 1-3 เปลี่ยนทรง 3-1 เปลี่ยนทรง เปลี่ยนทรง 3-1 ออกได้แต้ม 4-1 เป็นทรง ออกได้แต้ม 2-4 ออกได้แต้ม 3-4 เปลี่ยนทรง ได้แต้ม 5-3 ได้แต้ม เปลี่ยนทรง ดีเปลี่ยนทรง 6-3 ได้แต้ม ได้แต้ม
ไอ้เฉียดเข้าคอดิ
8-3 ได้แต้ม 9-3 เปลี่ยนทรง เปลี่ยนทรง9-3
เดี๋ยวจะซื้อมาให้หรอ ไม่ว่า
3-9
คุณคิดว่าคุณถอนตัวออกจากวงการนี้ได้
เปลี่ยนทรง เปลี่ยนทรง ได้แต้ม4-9
มันที่สุด ตามที่ผมเคยไลฟ์สดมานะ
ได้แต้ม
ก็ดับเบิล
5-9
รับกูก็แม่นดิ เอ้า
ได้แต้ม6-9
ตัวมันน้อยๆมันมงยักตัวไม่ได้ พี่นกผมไปด้วยเลย
เปลี่ยนส่ง
พี่ไม่ได้เลย
เปลี่ยนส่ง6-9
มีสามี
ส่ง
เขาที่นี้ ติดที่นี้ก็ไหวนะครับตอน
เปลี่ยนส่ง
ผมเห็นเรียงปุ๊บ คือเมียผมอ่ะ
9-6เปลี่ยนส่ง6-9 ได้แต้ม พร้อม8-9 9-8ได้แต้ม พร้อม10-8เปลี่ยนส่ง8-10เปลี่ยนส่ง10-8เปลี่ยนส่ง เปลี่ยนส่ง10-8
เปลี่ยนตะคุ้มเลย
เปลี่ยนส่ง เปลี่ยนส่ง
เดี๋ยวผมข้ามแรกกับปากคู่ให้ตามเล่นกัน 5,000 พอ อย่านะอย่านะ
10-8เป็นทรง8-10ได้แต้ม9-10เปลี่ยนทรง10-9ได้แต้ม11-9เป็นทรง9-11
โทษ
ออกได้แต้ม
โอ้โหเกมเกี่ยว
10-11ออกเปลี่ยนทรง11-10เข้าถูกตะข่ายได้แต้ม แต้มเดียวเกมครับ12-10เปลี่ยนส่ง
ใครก็ใคร
เปลี่ยนทรง
เจนกก็ใคร มันไม่ได้มีเหงื่อตอน
12-10 เปลี่ยนทรง ดีได้แต้ม11-12ได้แต้ม12เท่า เปลี่ยนทรง12เท่า
ใช้วีโวเนี่ย
เปลี่ยนทรง12เท่า เดี๋ยวถูกตะข่ายเปลี่ยนทรง12เท่า ได้แต้มเกม
มีโอกาสเกมเห็นบ่ได้